จอมปราชญ์ทั้งหลาย <coughs> พระพุทธเจ้าตรัสรู้มา จำนวนเราอย่านับเลยว่ามีจำนวนมากน้อยเพียงไร อย่างน้อยให้เทียบกับน้ำมหาสมุทร ว่าพระพุทธเจ้ามีจำนวนมากเท่าไหร่ มหาสมุทรนั้นบรรจุ เม็ดฝนที่ตกมาจากฟ้าและแม่น้ำลำคลองที่ไหลมาจากที่ต่างๆไปรวมมหาสมุทรนั้น มีจำนวนมากน้อยเพียงไรเรานับไม่ได้ ไหลเข้าไปสู่ส่วนรวมแล้วก็เรียกว่ามหาสมุทร ไม่มีใครนับหยดของน้ำที่ไหลมาจากที่ต่างๆตกมาจากบนฟ้าได้เลย นี่มันมากขนาดไหนน้ำมหาสมุทรมากขนาดไหน พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ในโลกนี้ยังมากกว่าน้ำมหาสมุทรอีก เพราะอะไร น้ำมหาสมุทร มันตกเป็นกาลเป็นเวลา ส่วนพระพุทธเจ้า ไม่มีกาลเวลา มีเฉพาะที่ พระองค์ใดเป็นผู้บำเพ็ญ เต็มที่แล้วก็ตรัสรู้ขึ้นมาตรัสรู้ขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้า สอนโลกให้มีความสว่างไสวดับไฟคือกิเลสตัณหาซึ่งเผาอยู่ภายในใจ ให้ระงับดับลงไปเป็นลำลำดาเหมือนกันหมด พระพุทธเจ้าจึงมีจำนวนมากทีเดียว <coughs> ไม่ได้มีจำนวนน้อยๆนะ เพราะตรัสรู้มานี่ไม่คำว่าต้นว่าปลาย ของกลับกันอันนี้ไม่มี พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาตั้งแต่โน้นนะ ตรัสรู้มาเรื่อยๆตรัสรู้ไม่ถอย มาอย่างนี้ตลอดตรัสรู้มาแล้วอย่างเวลานี้ก็ พระพุทธเจ้าของเราชื่อสมณโคดม นี่เป็นองค์ปัจจุบัน นี่ก็เป็นปัจจุบันต่อจากนี้ไปก็จะเป็นพระอริยเมตไตร มาตรัสรู้เป็นหนึ่งที่สอง ถึงห่างกันก็ตาม แต่มาตรัสรู้ไม่ถอยต่อกันไปเรื่อยเรื่อยนี่มากี่กับกี่กันนานเท่าไหร่ไม่มีใคร คำนวณเงื่อนต้นเงื่อนปลายแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าได้เลย จนมาถึงปัจจุบันนี้ เมื่อ เราเทียบแล้วแม่น้ำมหาสมุทรนี้ ยังน้อยไป กว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่มาตรัสรู้ในแดนแห่งโลกธาตุนี้เสียอีก พระพุทธเจ้าตรัสรู้น้ำมากแสนมากทีเดียว นี่เรายังจะตรัสรู้ไปอีก นี่ ที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ มากมายขนาดนี้สัตว์ผู้มีวาสนาบารมี ก็ได้สัมผัสสัมพันธ์ได้พบได้เห็น ได้ยินได้ฟังได้กราบไหว้บูชา ธรรมของพระพุทธเจ้าและเห็นองค์ศาสดา แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ตน เกิดความยิ้มแย้มแจ่มใสอันเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นกุศลเข้าสู่ใจ หนุนจิตใจ ให้ได้ มีความสุขความเจริญมีที่พึ่งที่เกาะที่ยึดจากอรรถจากธรรมของท่านนั่น แล้วก็เมื่อแก่กล้าสามารถแล้วก็ พ้นจากทุกข์ได้พ้นจากทุกข์ได้เพราะอำนาจแห่งธรรมของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อย่างนี้เรื่อยมา พอจากอริยเมตไตรนี้แล้ว ท่านก็แสดงไว้อีกในอนาคตวงศ์ อนาคตวงศ์คือวงของพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ข้างหน้านั้น ระยะสั้นๆนี้มีอยู่10 องค์นั่นฟัง เดี๋ยวนี้เป็นอริยเมตไตรอยู่ในภัททกัปนี้ก่อน พอผ่านภัททกัปนี้ไปแล้ว อริยะ เรียกว่า พุทธวงศ์ วงของพระพุทธเจ้า10 พระองค์ก็มาตรัสรู้เรียงกันเป็นลำดับ จากนี่แล้วจากอนาคตวงศ์นี้แล้วก็มีต่อไปอีกพระพุทธเจ้านี้ตรัสรู้มาทรงทำนาย ต่อกันไปทรงทำนายต่อกันไปอย่างนี้เรื่อยมา ไม่มีผิดพลาดเลย <coughs> นี่แหละพวกเราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา <coughs> ได้มีความเคารพเลื่อมใสต่อศีลต่อธรรม ซึ่งเป็นธรรมชาติที่เลิศเลอ และนำสัตว์โลกให้หลุดพ้นจากทุกข์อย่างน้อยก็บรรเทาทุกข์ได้ตามลำดับตลอดมานี่ เรียกว่าเรามีวาสนา สัตว์โลกที่เกิดร่วมกันเป็นมนุษย์ด้วยกันกับเรานี่ เขาไม่มีวาสนาผิดพลาดไปมากกว่าเรา นี่เรายัง เขาผิดพลาดเรายังไม่ผิด นับว่าเราดี เขาผิดพลาดไปจำนวนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นพันแต่เราไม่ผิดพลาดคนเดียวเราก็ดีนั่น แล้วเอาตัวเราเพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบเรา คนเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านล้านนั้นต่างคนต่างรับผิดชอบตัวเอง ไม่มีใครไปรับผิดชอบให้นี่เราก็รับผิดชอบตัวของเรา เราสร้างบารมี <coughs> ใจนี่ไม่ตาย ไม่เคยตายมาแต่กาลไหนๆจะไปตกนรกหมกไหม้กี่กัปกี่กัลป์ก็ยอมรับ ความทุกข์ที่ตนสร้างมา ด้วยบาปด้วยกรรมต่างๆยอมรับพ้นจากนั้นแล้วจะไปที่ไหนก็จิตดวงนี้แต่จะทุกข์ขนาดไหนก็ยอมรับว่าทุกข์ แต่จิตดวงนี้ไม่เคยชิบหาย ไม่เคยสูญไปเลย จิตดวงนี้แหละ <coughs> ที่พอผ่านพ้นอุปสรรคเรื่องอันตรายทั้งหลายมาได้แล้วเพราะอำนาจแห่งความดีก็มีอยู่ในใจดวงไม่ตายนั้นเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเครื่องหนุน เป็นผู้ มีความยินดีในศีลในทานการกุศล <coughs> อำนาจแห่งธรรมเหล่านี้ก็หนุนขึ้นจนพ้นจากทุกข์ไปได้ ถึงแดนแห่งนิพพาน แดนนิพพานคือแดนที่เที่ยงธรรมที่สุด นี่แหละแดนนิพพานได้แก่แดนของจิตที่บริสุทธิ์นี้ไม่ตาย ท่านจึงเรียกว่า <coughs> นิพพานเที่ยง คือไม่มีแปรปรวน ไม่มีเกิดมีแปรปรวนมีตายอย่างนั้นเกิดที่นี่เหมือนโลกทั่วๆไปที่อยู่ในวงวัฏจักรของกิเลส เป็นเจ้าอำนาจปกครองอยู่ นี่แหละจิตดวงนี้ไม่เคยตาย บุญบาปมันก็ติดอยู่ในจิตนี้ไม่ติดติดอยู่กับอะไรไม่ไป บุญบาปจะมาติดอยู่กับหัวใจเรา <coughs> เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้พากันพยายามละบาป การสอนให้ละบาปนี้ไม่ใช่คนตาบอดหูหนวกสอนเรา เป็นจอมปราชญ์ให้แก่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์ สอนอย่างด้วยความแม่นยำสอนไม่ผิดไม่พลาด คือองค์ศาสดาแต่ละพระองค์พระองค์สอนแบบเดียวกันหมด เราให้อุตส่าห์พยายามบึกบืนตามท่าน เพราะคำสอนของท่านเป็นคำสอนที่ลื้อสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ ไม่ได้สอนเพื่อให้สัตว์ล่มจมลงไปในทุกข์เหมือนกิเลสเสี่ยมสอนในหัวใจเราอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมีตั้งแต่ดึงลงทางต่ำทางต่ำสัตว์โลกใครจะอยากลงทางต่ำ แต่มันก็จำต้องได้ลงเพราะเราสมัครใจในทางต่ำโดยถือว่าเป็นของดิบของดีเพลิดเพลิน แล้วก็หลงตามกลกิเลสก็จมไปจมไป ผู้ไม่หลงตามฟังเสียงของพระพุทธเสียงธรรมพระพุทธเจ้า แล้วก็ ฟื้นตัวขึ้นมา แล้วก็ต่อต้าน ความไม่ดีทั้งหลายด้วยอรรถด้วยธรรมยากลำบากก็ฝืนไป แล้วก็ไปได้ต่อไปก็ราบรื่นราบรื่น หนักเข้าหนักเข้า ไหลไปเลยคนผู้ทำคุณงามความดี ไม่ได้สร้างความดีอยู่ไม่ได้ ในวันหนึ่งคืนหนึ่งเกิดไปภพใดชาติใด ความดีจะหนุนให้มีความยินดีในอรรถในธรรมไปเรื่อยๆและเป็นการเสริมภพชาติตัวเองให้ยืดยาวไปด้วยความสุขความเจริญต่อท้ายก็คือนิพพาน นี่ คือธรรมสอนโลก สอนถึงนิพพาน กิเลสสอนโลกสอนให้จมลงในนรก นั่น เราจำมานะ